สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Channel Turbo on Board อีกครั้งนะครับ วันนี้มาเปิดกล่องกันต่อแต่เป็นกล่องภาษาไทยนะ มาดูกันนะครับ นี่มาดูหน้าตากันก่อน ชื่อชุดว่า 2 ยอดนักสู้นะครับผมแต่ชุดนี้จะพิเศษหน่อยจะเป็น การ์ดชุดเสริมเพิ่มความแข็งแกร่งนะฮะเขาเขียนมาอย่างนี้คำว่าชุดเสริมก็คืออะไร ก็มันยังเป็นชุดที่ 9 อยู่นะครับ ชุดที่ 9 อ่ะจะมีเจ้ามาสเตอร์จู่โจมต่อเนื่องกับจู่โจมครั้งเดียว ออกมาแล้ว 2 กล่องใช่ไหมฮะปกตินะซีรีส์หนึ่งอ่ะมันจะออกมา 2 กล่องใช่ไหมอันเนี้ยเป็นกล่องที่ 3 ครับผมของเจ้าชุดที่ 9 นะฮะนี่ก็คือเจ้ามาสเตอร์จู่โจม ทั้ง 2 แบบอ่ะมันจะ แบบไหนก็แบบนั้นอย่างเช่นจู่โจมต่อเนื่อง มันก็จะมีแต่การ์ดจู่โจมต่อเนื่องใช่ไหมฮะหรือจู่โจมครั้งเดียวก็จะมีแต่การ์ดจู่โจมครั้งเดียวแต่ เจ้าบล็อกเนี้ย2ยอดนักสู้เนี่ยมันจะมีทั้งจู่โจม ต่อเนื่องกับจู่โจมครั้งเดียว นะครับอยู่ในบล็อกเดียวกันนะครับผมนี่มีทั้งสีแดงกับสีฟ้านะครับผมเอามาเสริมความแข็งแกร่งของเจ้า2บล็อกนั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมอ้าวเดี๋ยวมาดูรอบกล่องกัน นี่ S5A นะครับเป็นรหัสของบล็อกนี้นะครับผมนี่นี่ดูง่ายๆครับ ในบล็อกนี้จะมีทั้งจู่โจมครั้งเดียวที่เป็นสีแดงแล้วก็จู่โจมต่อเนื่องที่เป็นสีน้ำเงิน นะครับ เสริมความแข็งแกร่งเข้าไปอีกนะครับผมมันก็มีการ์ดไว้ ใช้เสริมไอ้เจ้า2 deck เนี้ยเยอะแยะเหมือนกันนะฮะ2ยอดนักสู้นะครับผมนี่มันยังเป็น S5 นะครับรหัสเดียวกับเจ้า2บล็อกนั้นนะครับผมบล็อก2บล็อกนั้นจะเป็น S5I กับ S5R นะครับอ่ะ ดูด้านข้างนะฮะมีเจ้ามูแลนนะครับผม1กล่องมี30แพ็คหรือ30ซองเช่นเดิมแล้วก็1แพ็คมีการ์ดสุ่ม5ใบนะครับ นี่ก็ชื่อสินค้าผู้นำเข้าผู้จัดจำหน่ายนะครับหมายเลขมก.แล้วก็ ข้อมูลเพิ่มเติมสแกน QR code ได้ตรงนี้เช่นเดิมนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนี่มีอะไรอ่ะบีเดิลนะครับผมและ2ตัวนี้ตัวอะไรนะผมไม่รู้จัก <laughs> ถ้าเปิดเจอก็เดี๋ยวมาอ่านชื่อกัน นี่ด้านล่างนะครับเหมือนเดิมเลย นะครับ Made in Japan อ่ะมาเริ่มเปิดกันดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาชุบ จะบอกว่า ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเจ้าบล็อกนี้ก็คือมันมี3เทพนะครับผม3เทพนกใน gen แรกก็คือ Fire Freezer Thunder แต่มันจะสีแปลกนิดนึงนะครับนี่ดูบนซองนี่เลยเห็นบนซองเลย นี่นะครับแต่จะเป็นในเวอร์ชันกาล่านะครับผมกาล่ามันคือธาตุมันจะเปลี่ยนไปจากไฟนี่ Fire นะดูแปลกๆนิดนึงเดิมเป็นธาตุไฟนะนี่รู้สึกจะกลายเป็นธาตุความมืดนะ Thunder จากธาตุสายฟ้าจะกลายเป็นธาตุต่อสู้นะครับส่วน Freezer นี่ เป็นนกน้ำแข็งเป็นธาตุอะไรผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวถ้าเปิดได้เดี๋ยวมาดูกันอันนี้ซองนะครับ หน้าตาสดใสบาชอมโม มีระดับ HR ด้วยนะ Hyper Rare สวยเหมือนกันนะครับ มีเจ้า2หมีวูลาโอสแต่ไม่ได้มาเป็นในรูปแบบ V หรือ V Max นะ เป็นแบบธรรมดานะครับผม นี่ครับ มีการ์ดทั้งหมด 70 แบบนะครับ เหมือนเดิมกับ2บล็อก Master จู่โจมก่อนหน้านี้นะฮะ แล้วก็มีพวก Secret Rare ทั้งหลาย นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเปิดซองแรกกันดีกว่า เช่นเดิม การ์ดที่มีระดับความแรงตั้งแต่ double rare ขึ้นไปผมจะแยกไว้แล้วมาสรุปท้ายคลิปนะครับผม มาประเดิมซองแรกกัน ถ้าให้พูดถึงเขาล่าอะไรกันบล็อกนี้ก็น่าจะเป็นเจ้านี่นะฮะ Fire แบบ HR นะครับ เพราะว่าสวยมากนะครับต้องเป็นแบบ Alternate Art นะ แล้วก็ปาชาโมก็มี Hyper Rare ที่เป็นแบบ Alternate Art เหมือนกันสวยงามนะครับผม ขอให้ผมได้แล้วกัน สาธุ ป้ายบล็อกแรก ดิกด้าครับ เปิดมาก็น่ารักแล้ว แล้วก็เมลลาวานะฮะ พีรพัฟ อ้าว บาชาโม V ครับผม เป็นลางดีแล้วตัว V มาแล้วนะครับ นี่สวยงามฮะ แต่ถ้า V Max อาจจะสวยกว่านะครับผม นี่มีแท็บจู่โจมต่อเนื่องด้วยนะ ถ้ากรงล้อไฟฮะ เลือกพลังงานที่ติดกับโปเกมอนนี้2ลูกลงที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ แต่มัน combo กับท่าตอนมันเป็น V Max ได้ เพราะ V Max เนี่ยจะดึง Energy จากหลุมกลับขึ้นมานะครับ ตัวตีร่างแรกทิ้ง แล้วก็ร่าง V Max ค่อยดึงกลับมา อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อ โดคุคุราเกะ เดี๋ยวผมแยกไว้ ชึบ โอ้ ดีครับ ลิงตัวนี้นาเกตซึเกะซารุ เดี๋ยวผมอ่านความสามารถให้ฟังแล้วกัน ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่ damage ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนจู่โจมต่อเนื่องนะครับผม ฝ่ายเราใช้ทำกับโปเกมอน V หรือ GX อันนี้รวมถึง V Max ด้วยนะ คำว่า V เนี่ยรวมถึง V Max ด้วย บน bench ฝ่ายตรงข้ามจะถูกบวก 30 นะครับ สุดยอดเลยนะครับผม ถ้าเราตีลง bench ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างใช้เช่นวูลาโอส วูลาโอส V Max อะไรเงี้ยครับ โจมตีเข้า bench เนี่ย แล้วถ้ามันเป็น V หรือ GX อ่ะ เพิ่มอีก 30 เลยนะครับผม แต่ว่าลงหลายตัวมันก็จะไม่บวกคูณนะฮะ มันจะบวกแค่ตัวเดียวก็คือหรือบวก 30 นั่นเอง ก็เอามาวางบน bench ถ้ามันเป็นแค่ร่างพื้นฐานวางปุ๊บบวก 30 เลย นะครับผม ใช้ได้ใช้ได้เหมือนกัน ไปต่อ แชงกูดจู่โจมต่อเนื่องนะครับ โอ้ ได้แต่จู่โจมต่อเนื่องเว้ย คิบาเนีย โคโคโมริ แล้วก็มิคารุเกะฮะ แมป วอลเกิลนะฮะ กาล่า คาโมนิกิ เมดซอนนะฮะ ฟึบ อินเทเลียนครับผม เป็นร่าง 2 ของร่างพื้นฐานเมซอนนะฮะ ใช้ได้ 1 ครั้ง ความสามารถ Quick Shooter ใน turn สายเราวางตัวนับ damage นะครับผม โอ้โห ก็หลอยดีเหมือนกันนะ ทุก turn อะวาง 2 2 20 damage วาง 20 damage โอ้โห หลอยดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ support เซเวอรีนะฮะ โอเค เห็นไหมฮะ การ์ดใช้งานเนี่ย พอใช้ได้พอสมควรเลยนะ ชุบ พีรพับครับ โยเทอรี่ กาล่าเดซึมาสึ เดเดรีย แล้วก็คุระละครับ ชึบไปกันต่อ มิบริม นะฮะ กาล่าดีซึมาสึ แลนเทิร์น อุ๊ย SR ธาตุไฟ โอ้โห ไม่ค่อยดี รู้ชะตาละ น่าจะบาชาโม V นะครับ ปึ้ง บาชาโม V ครับผม ไม่ใช่ V Max แบบ Hyper Rare ครับ แหม ก็ แหม เสียดาย เสียดายนะฮะ แต่ก็ โอเคฮะ ยังดีที่เป็นบาชาโมนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นตัวอื่นก็น่าจะเจ็บช้ำ ก็เท่อยู่ครับ บาชาโม V SR นะครับผม แหม นึกว่าจะได้ Hyper Rare เพราะว่าเห็นได้บาชาโม V ธรรมดามาแล้ว แหม มันเอาดันเอาตัว V นั่นแหละ เป็น SR มาให้ผม Super Rare นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร แยกไว้นะครับ เผื่ออาจจะมีแถมให้ผม แล้ว Super Rare ออกมาซะเร็วอย่างนี้ ผมจะเหลือกำลังใจเปิดต่อไหมเนี่ย ไม่เป็นไรมา ลุย ฮาบูเน็ก อ่ะ เพิ่งได้จู่โจมครั้งเดียวนะครับ เนี่ย มันจะผสมกันไป บีเดิล เมซอน โดคุคุระเกะ แล้วก็โคมไฟต้อนรับ ขออ่านหน่อย เลือกการ์ด support จู่โจมครั้งเดียวจากตำแหน่งทิ้งการ์ด ให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือก็ขุด support ขึ้นนะฮะ แต่ต้องเป็นจู่โจมครั้งเดียวเท่านั้นนะ ก็ค่อนข้างจำกัดการใช้อยู่เหมือนกัน จุ๊บ ฟูชิเดะ เดลิเบิร์ด ดันโกโล กิกะอาร์ต แล้วก็โดคูน โอ้โห ดูเกร็งน่าดูเลยนะฮะ <laughs> วับ วาชิบอน มิบริมฮะ อุนกามอส โอ้ triple rare บาชาโมแน่เลย เพราะมันแพ้น้ำนะครับ VMAX ปั้งเรียบร้อย <laughs> ครบเลย อ่ะ แล้วก็กีไกอาสนะฮะ ครบเลย โอ้โห มา3ตัวแบบนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย อย่าให้ผมจัด deck นี้ให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ขอเป็น hyper rare ไม่ได้หรอ โอเคฮะ อ่ะ มา ไปกันต่อ สงสัยดวงมันผูกกับธาตุไฟนะฮะ <laughs> ฟึบ ดาคุมะ เฮราคอส โคโลโมริ มูแลน น่าดุเว้ย แล้วก็ไดทีฮิล ฟื้น HP โปเกมอนทุกตัวของทั้งสองฝ่ายไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้เล่น deck heal นะ เราใช้ stadium นี้ยัดไว้ไม่ให้เขา heal ก็ได้นะ <laughs> ฟุบ อุนกามอส โคโลโมลิ จูริเน triple rare แล้ว โอ้โห มันออกทีรัวเลยเว้ย หรือว่าผมมันฟลุกกันแน่วะเนี่ย น่าจะธาตุสายฟ้าก็เจ้าน่าจะพัจจิลากอนมั้ง ปึ้ง พัจจิลากอน V Max นะครับผม ขอดูหน่อยท่าแรก ท่า2ไม่มีอะไรตี 200 ท่าแรกแท็บสปาร์ค ใน turn ถัดไปฝ่ายตรงข้ามเมื่อโปเกมอนนี้ได้รับต่อสู้ วางตัวนับ damage 12 ตัว โอ้โห ก็ดีไหมก็ดีนะ เพราะมันใช้แค่จี้เดียว ตี 60 ปุ๊บ ถ้า turn หน้าแกตีฉันแกเจ็บ 120 นะฮะ ก็รวมเป็น 180 นะครับผมด้วยจี้เดียวนะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาจะตีเราหรือเปล่า หรือถ้าเขาสลับตัวอื่นมาตีก็จะไม่ได้รับ dam ไอเอฟเฟกไอระวาง 120 นะครับผม อ่ะ ผมแยกไว้นะครับ ชึบ แล้วก็ความเชื่อมั่นของคารินฮะ มันไว้เพิ่ม Attack นะของโปเกมอนจู่โจมครั้งเดียวนะครับผม ฝ่ายเราต่อการ์ดรางวัล 1 ใบที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบไปแล้ว ก็คือ 20 คูณ prize ที่ฝ่ายตรงข้าม take ไปนะฮะ ถ้าเขาหยิบ prize ไปแล้ว 5 ใบก็ตี 101 นะครับผม ไม่ใช่ตี 101 ตีเพิ่มขึ้น 101 เดิมตี 101 เจอใบนี้ที่เขาหยิบ 5 prize ไปแล้วก็เพิ่มอีก 101 เป็น 200 อะไรประมาณนี้นะฮะ เป็นใบที่แบบปิดเกมได้ดีเหมือนกันนะ <laughs> วับ ดาคุมะฮะ คิบัเนีย แชงกูด จิเมเลียน แล้วก็มิคารุเกะ ถ้าเห็นการ์ดมันซ้ำไปซ้ำมาไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่ามันมีแค่ 70 แบบนะ ไอ้พวกบล็อกที่ชุดที่ 9 เนี่ยนะฮะ มันจะน้อยหน่อย ปึบ วอกเกิล ฟูชิเดะ ชอนชี อูราโอส นี่ไงที่ผมบอก อูราโอสจู่โจมครั้งเดียวนะฮะ ไม่ใช่ V หรือ V Max นะ นี่ แล้วก็รักทิโอนะครับผม แบบจู่โจมต่อเนื่อง ปุ๊บ เฮราคอสฮะ นาเกตสึเกรุได้อีกแล้ว เมลาวา อ่ะ โปเกมอน V ธาตุพลังจิต ตัวอะไรวะ อ้อ กาล่าฟิเซอร์ นี่ครับ กาล่าฟิเซอร์เป็นธาตุพลังจิตนะ <laughs> ที่ผมเมื่อต้นคลิปไม่แน่ใจว่าเป็นธาตุอะไร เป็นธาตุพลังจิตนะครับผม ความสามารถสร้างใหม่ใน turn ฝ่ายเรา ถ้าทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเรา2ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดจะสามารถใช้ได้1ครั้ง จั่วการ์ด1ใบจากสำรับการ์ด ไม่ค่อยดีนะ ทิ้ง2จั่ว1 เอาไว้ทิ้งการ์ดเหรอฮะ แล้วก็ถ้าไซโคบีมตี110 ทำให้โปเกมอนบนฝ่ายตรงข้าม ติดสภาวะสับสนนะครับ ก็ไม่ได้ combo อะไรนะครับผม ไม่มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวผมแยกไว้ double rare ชึบ แล้วก็โคมไฟต้อนรับอีกแล้วนะฮะ ชึบ ดันโกโล เดลิเบิร์ด แลนเทิร์น โทกิ แล้วก็แพนโดล่าฮะ ชุบ บีเดิลฮะ กันเทิร์น วาชิบอน มูแลน แล้วก็ซึรุสคิน ชุบ นาเกตสุเกรุ สึเกซารุพูดผิด มาอีกแล้วนะฮะ บีเดิล เฮลพับ เชมิน แล้วก็จิเมเลียน นะฮะ ชืบ ปุ๊บ เมโนคุราเกะ ชอนชี วีก้า กาล่าเดดเบิร์น มีความสามารถด้วย เมื่อโปเกมอนนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้และได้รับ damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอน VMAX V เฉพาะ VMAX นะฮะ ฝ่ายตรงข้ามวางตัวนับ damage บนโปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้ตามจำนวน damage โอ้โห คุณตีมาเท่าไหร่ คุณก็เจ็บเท่านั้นด้วยเหมือนกันนะฮะ เจ็บทั้งคู่ฮะ โอ้โห แล้วเจ็บเท่าๆกันด้วยนะ แต่จำกัดเฉพาะ VMAX นะครับผม แหม ถ้าได้ทั้ง V ทั้ง VMAX น่าจะดีมากเลย อ่ะ แล้วก็โทกิฮะ ฟุ๊บ ดิกด้าครับ เชงคูด จูลินเน กาล่าเนกิกาไนนะฮะ แล้วก็เกาะหุ้มหน้าอกแห่งกาล่านะครับ โปเกมอนกาล่าที่ติดการนี้ damage จากท่าต่อสู้ที่รับจากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจะถูกลบ 30 นะครับ คล้ายๆกับเจ้ากระทะอะไรประมาณนี้ แต่ติดเฉพาะโปเกมอนกาล่านะฮะ ชึบ ดิกด้าฮะ โยเทอรี่ ซูรุกุ ซัมมีฮัดเดอร์ แล้วก็พิโรลีม เกลือยาวๆแล้วฮะ ฟุ๊บ ดันโกโล โยเทอรี่ ฮาบูเน็กนะฮะ จู่โจมครั้งเดียวแล้วก็ double rare ครับ อะไรเนี่ย ธาตุความมืดเหรอ ปึ้ง มาแล้ว กาล่าไฟเออร์นะครับผม ปีกแห่งเปลวเพลิงดุร้ายใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเรา เลือกการ์ดพลังงานมืด 1ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเรามาติดที่โปเกมอนนี้นะครับผม ก็ โอ้ดีนะครับ น่าจะใช้ combo กับมานิล่านะครับผม ก็คือเจ้าตัวเนี้ยขุดจี้ขึ้นมาแปะที่ตัวมันแล้วเอามานิล่าเนี่ยย้ายจี้จากตัวเนี้ยไปที่ตัวอื่นนะครับผม ก็เป็นการ์ดเลี่ยงจี้ได้ดีนะครับ สุดยอดเลย และถ้าโจมตีใช้ 3 จี้ตี 190 นะครับผม แรงนะฮะ แต่ว่าโดน damage ด้วย 30 นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะฮะ อ่ะ แยกไว้ แล้วก็ชามีฮาร์เดอร์ฮะ จุ๊บ เฮราคอสฮะ กาล่า คาโมนิกิ คิบันเนีย ซูรุสคิน แล้วก็ เพโลลีมฮะ วุบ กาล่า คาโมนิกิ เฮอร์เดเลีย คิบันเนีย โอ้ double rare อีกแล้วนะฮะ ปึ้ง โอ้โห ครบเลย 3 เทพ กาล่าทันเดอร์ครับ โอ้ โอเค โอเค อ่ะ มา อ่านในฝั่งความสามารถนะฮะ พลังงานไร้สีนะฮะ ที่จำเป็นสำหรับใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอนนี้จะลดลงตามจำนวนโปเกมอน V หรือ VMAX บนกระดานฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ไอ้คำว่าโปเกมอน V เนี่ยมันรวม VMAX ด้วยนะ เนี่ยอย่างเช่นถ้าเขามีโปเกมอน V สมมุติซาเชียน3ตัวนะฮะ ไอ้3ไร้สีเนี่ยหายเลยนะครับเท่ากับว่าใช้แค่จี้หมัดจี้เดียวนะครับผม โจมตี170นะฮะแล้วตี170ไม่พอนะไอเนี่ยทิ้งพลังงานพิเศษของเขาด้วยนะ1เม็ดนะครับผม ก็แต่ถ้าเกิดว่าเขามี V 4ตัวเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะหาย4นะครับมันจะหายเฉพาะไร้สี3เม็ดนี้นะครับผมยังไงก็ต้องมีเจ้า Energy ต่อสู้อยู่1เม็ด นะครับ ดีเลยนะครับเนี่ยมันเอาไว้น็อกเจ้าอะไรนะไอ้มุกเกนไดน่ามันเอาไว้น็อกมุกเกนไดน่าได้ในทีเดียวนะฮะเพราะ170คูณ2เป็น340มุกเกนไดน่ามันแพ้ต่อสู้นะครับผม ผมแยกไว้ แล้วก็ไดทีฮิลนะฮะ ชุบ ซึรุกึ เฮอร์เดเลีย เมชชอน อูลาโอสจู่โจมต่อเนื่องโอ้โหครบเลยจู่โจมเนี่ยจู่โจมต่อเนื่องแล้วก็ความเชื่อมั่นของคารินฮะ ฟึบ จูริเนมิบลิมดันโกโลกาลานิกิกาไนแล้วก็แพนโดล่า ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมว่าไม่น่าจะได้อะไรดีๆแล้วแหละฟึบ ฟูชิเดะมิบลิม วาชิบอนเทบลิมแล้วก็ดักทีโอครับ เกลือยาวๆ ฮานบูเน็ก เมโนคุระเกะโคโคโลโมริ บิมออนนะฮะแล้วก็เกราะแห่งกาล่า จุ๊บ ตาคุมะแลนเทิร์น เดลิเบิร์ด โดคุคุราเกะแล้วก็มิคารุเกะซ้ำไปซ้ำมานะครับ ชุบ ทันเกิล โคโลโมริ เมโนคุราเกะสเปียนะครับ สเปียนี้ผมอ่านมาแวบๆรู้สึกว่าท่านี้จะโอเคเลยเหล็กในปิดชีพท่านี้ท่าเซอร์ไพรส์ฮะถ้าโปเกมอนของฝ่ายต่อสู้นะครับมีพลังงานพิเศษติดอยู่นะฮะจะทำให้โปเกมอนนั้นหมดสภาพเลยนะครับก็คือตายน็อกเอาท์เลยนะฮะด้วยจี้พืชแค่จี้เดียวถ้าเขาติด Energy พิเศษอยู่เอาตัวเนี้ยจิ้มไปจึกเรียบร้อยครับตายเลยสเปียร์นะฮะแต่ว่าข้อเสียคือมันเป็นร่าง2ต้องวิวัฒนาการเยอะหน่อย นะครับผมแต่ใช้จี้เดียวนี่โอเคเลยถ้าลงได้ปุ๊บคุณติดจี้พืชปับแทงเลยนะฮะใช้ได้เลย นะครับผมอ่ะแล้วก็คุระละฮะ เม ลาวา ชอนชี นาเกะซึเกะซารุกี่ใบแล้วเนี่ยแล้วก็ double rare อีกใบหนึ่งคาจิรากอนวี นะครับผม โอ้มันให้การ์ดที่มากกว่า double rare เยอะเหมือนกันเว้ย อ่ะปุ๊บแล้วก็ เชเวอรีนะครับ วุบ กาล่าเดมาสึ บิก้าชอนชีโคโค โลโมริแล้วก็ แต่เสียงสะท้อนวันนี้เหมือนจะดีนะอ่านให้ฟังเลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐาน1ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายตรงข้ามวางบน bench ฝ่ายตรงข้ามโอ้โหก็คือ เขามีโปเกมอนอะไรทิ้งอยู่อะใช้อะไรนี้ปุ๊บจับลงมาบน bench เลยนะฮะอาจจะอย่างเช่นเอาเดเดเนะขุดเดเดเนะเขาที่ตายไปแล้วอะขึ้นมาก็ได้นะเพื่อจะมา ใช้คำสั่งของบอสลากขึ้นมาตีอีก ก็เสียไพรซ์อีก2ไพรซ์อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเรียกมาเพื่อให้ bench เขาเต็มเขาจะได้วางโปเกมอนไม่ได้ ก็ได้เหมือนกันนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่เทคนิคการเล่นนะครับอ่ะก็หมดแล้วครับผม30ซองเดี๋ยวไปสรุปกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างไปกันแวบ นี่ครับผมก็เป็นผลประกอบการจากบล็อก2ยอดนักสู้ของผมครั้งนี้นะครับจะได้การ์ดที่มีระดับความ rare ตั้งแต่ double rare ขึ้นไปจำนวนทั้งหมด8ใบนะครับ ก็จะมีเป็นระดับ super rare 1ใบก็คือเจ้าบาชโมวีตัวนี้นะครับ full art สวยๆกันเลยทีเดียวตามมาด้วยระดับ triple rare นะครับหรือ RRR จำนวน2ใบนะครับผม2ใบอันนี้ก็คือบาชโม VMAX นะครับแล้วก็พาจิรากร VMAX ที่ผมไม่ได้เรียงต่อกันเพราะว่ามันจะได้ดูเป็นเซตเป็นเซตนะฮะ เพราะว่านี่อย่างบาชโมนี่3ใบข้างบนนะฮะพาจิรากร VMAX V นี่2ใบนี้แล้วก็3เทพ3ใบนี้นะฮะ แล้วก็โปเกมอน V จำนวนทั้งหมด5ใบนะครับผมเริ่มมาจากบาชโม V ข้างบน นะฮะ นี่แล้วก็พาจิรากร V นะฮะแล้วก็3นกเทพนี่นะครับกาล่าไฟเยอร์กาล่าทันเดอร์กาล่าฟรีเซอร์ได้ครบเลยในบล็อกนี้นะครับผม ถ้าเกิดสายสะสมนี่เปิดอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเปิดตามที่ไหนแล้วนะครบเลย3นก ก็ประมาณนี้ครับถือว่าได้การ์ดไปเติม deck เล่น ได้ดีพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนธรรมดาหรือการ์ดเทรนเนอร์ item support นะฮะเอาไปใช้ได้เหมือนกันขอจบ คลิปนี้ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับบล็อก2ยอดนักสู้ถ้ามีบล็อกใหม่มาอีกผมก็ตามเปิดอย่างนี้นะครับเปิดรัวๆเลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเช่นเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ